การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาบ่อพลอย เป็นหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่เลขที่ 123/4 หมู่ 1 ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ครอบคลุมพื้นที่ 6 ตำบล ให้บริการผู้ใช้ไฟฟ้าจำนวนทั้งสิ้น 17,185 ราย เปิดให้บริการประชาชนตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.มีการรับชำระค่าไฟฟ้าตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 16:30 น.ไม่มีพักเที่ยง มีระบบขนส่งสาธารณะ เช่น มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เข้าถึง และมีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทาง มีการดำเนินการตามเกณฑ์กายภาพครบ 14 ข้อ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาบ่อพลอย มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน มีการออกแบบที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก มีมาตรการการจัดการขยะ จากการดำเนินการโครงการสำนักงานสีเขียว Green Office มีกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนแนวคิด Zero Waste สำหรับการคัดแยกขยะ มีการสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อร่วมรณรงค์ภายในหน่วยงาน ภายนอกหน่วยงาน เพื่อลดการเกิดขยะ เช่น เอกสารประชุมแบบไร้กระดาษ ระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน โดยกำหนดมาตรการดำเนินการโครงการสำนักงานสีเขียว Green Office ดังนี้ มีการเข้าร่วมโครงการสำนักงานสีเขียว Green Office ของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ขนาด 10 กิโลวัตต์ เพื่อลดการใช้พลังงานภายในสำนักงาน และลดก๊าซเรือนกระจก มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวก ครอบคลุมประเภทงานดังนี้ งานบริการตามภารกิจของหน่วยงานได้แก่ งานขอใช้ไฟฟ้า งานรับชำระค่าไฟฟ้า ค่าธรรมเนียม ค่าบริการอื่นๆ งานบริการแก้ไฟฟ้าขัดข้อง บริการตลอด 24 ชั่วโมง งานบริการตรวจสอบและบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้า งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาบ่อพลอย ได้มีการดำเนินการรับเรื่องราวร้องทุกข์ โดยมีการปฏิบัติตามคู่มือบริหารจัดการข้อร้องเรียนของกฟผ.ซึ่งได้กำหนดขั้นตอน ช่องทางการร้องเรียน กระบวนงาน ระบบการติดตามผล และมีการแต่งตั้งคณะทำงานในการรับผิดชอบแก้ไข และติดตามเรื่องร้องเรียนเฉพาะเรื่อง เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูงสุด มีการนำปัญหาจากการให้บริการ มาดำเนินการปรับปรุงจนเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง และการให้บริการได้ถูกต้องรวดเร็ว เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาที่อาจเกิดขึ้นซ้ำ เพื่อให้คำปรึกษาแก่ผู้รับบริการ โดยผู้รับบริการสามารถแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ได้หลายช่องทาง โดยจะมีการติดตามเสียงของลูกค้าผ่านระบบ PEA VOC System และนำข้อมูลดังกล่าวมาวิเคราะห์ผล เพื่อหาสาเหตุในการแก้ไข ป้องกันการเกิดร้องเรียนซ้ำ มีช่องทางการให้บริการแบบเชิงรุกเช่น มีการจัดเจ้าหน้าที่เยี่ยมเยียนลูกค้าเฉลี่ยไตรมาสละ 6 ราย โดยมีการตอบข้อสงสัยของผู้ใช้ไฟฟ้าเกี่ยวกับงานด้านบริการ นอกจากนี้ยังได้มีการแนะนำให้ดาวน์โหลด PEA Smart Plus Application เพื่อประชาชนเข้าถึงบริการได้สะดวกมากขึ้น มีการจัดทำรวบรวมคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ ที่ครอบคลุมถูกต้องและทันสมัย ให้ข้อมูลแก่ผู้รับบริการในทิศทางเดียวกัน มีความชัดเจน ไม่สร้างความสับสนแก่ผู้รับบริการ โดยปฏิบัติตามคู่มือการปฏิบัติงาน รวมถึงคู่มือระเบียบที่เกี่ยวข้อง กับการจัดการงานร้องเรียน นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงคู่มือกระบวนการการบริหารจัดการข้อร้องเรียนของกฟผ.คู่มือมาตรฐานคุณภาพบริการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค คู่มือกระบวนงานการรับฟังเสียงลูกค้า และคู่มือกระบวนงานตอบสนองเสียงของลูกค้า เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาบ่อพลอย มีช่องทางการให้บริการลูกค้าผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้บริการของกฟผ.ผ่านช่องทางออนไลน์ได้อย่างครบวงจร ช่วยให้ผู้ใช้ไฟฟ้าเกิดความสะดวกรวดเร็วประหยัดเวลา และค่าใช้จ่ายในการเดินทาง นอกจากนี้ยังสามารถชำระค่าไฟฟ้าได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านช่องทางออนไลน์ตามแพลตฟอร์มต่างๆ มีให้บริการลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ Electronic Signature ยาซื้อขายไฟฟ้า เพื่ออำนวยความสะดวกและลดภาระให้กับผู้รับบริการ โดยเป็นไปตามประกาศคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวก GECC ที่ชัดเจน มีการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กฟผ.และการประปาส่วนภูมิภาค สามารถขอใช้ไฟฟ้าและน้ำประปา ผ่านเว็บไซต์ของทั้งสองหน่วยงาน มีการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กฟผ.และบริษัทโทรคมนาคม เช่น AIS True เพื่อจัดระเบียบสายสื่อสารใหม่ ป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชนได้ มีศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้า 1129 PEA Contact Center ตลอด 24 ชั่วโมง โดยผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถสอบถามข้อมูลที่ต้องการ เช่น แจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้อง หรือแจ้งเหตุต่างๆ รวมทั้งมีการกำหนดมาตรฐานการให้บริการตาม SLA ของ 1129 PEA Contact Center ไว้อย่างชัดเจน และรายงานปัญหาหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างเจ้าหน้าที่ ผ่านกลุ่ม LINE และ LINE Open Chat ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อนำมากำหนดเป็นมาตรฐานในการให้บริการ มีการแต่งตั้งคณะทำงาน BCMS และมีการทบทวนแผนบริหารความต่อเนื่อง โดยมีข้อมูลสำคัญ เช่น สถานที่ให้บริการสำรอง บุคลากร ข้อมูลที่ต้องการสื่อสารกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน มีการฝึกซ้อมแผนอย่างต่อเนื่องปีละ1ครั้ง มีการจัดส่งผู้จัดการศูนย์งานบริการลูกค้า เข้ารับการฝึกอบรมแนวทางกระบวนการปฏิบัติงานของผู้จัดการศูนย์งานบริการลูกค้า เพื่อเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงาน หลังการฝึกอบรม ผู้จัดการศูนย์งานบริการลูกค้าได้ Service Talk กับพนักงาน เกี่ยวกับการสร้างทัศนคติเชิงบวกในงานบริการ เพื่อนำมาดำเนินการปรับปรุงงานบริการ ให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง มีระบบบริหารจัดการความรู้ผ่านเว็บไซต์ kmsci.pea.co.th ให้ผู้ใช้บริการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงาน และการปรับปรุงงาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มีระบบการจัดการป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้มีความมั่นคงปลอดภัยและน่าเชื่อถือ มีการแจ้งเวียนระเบียบนโยบาย และแนวทางด้านการจัดการและความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศเป็นประจำทุกปี มีการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์เรื่องความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ มีการจัดตั้งห้องปฏิบัติการวอลลุ่มสำหรับซ้อมรับมือสถานการณ์ไซเบอร์ ซึ่งมีการตรวจสอบและประเมินความเสี่ยงด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ อย่างน้อยปีละ1ครั้ง ได้ดำเนินการสำรวจความพึงพอใจของประชาชนที่มารับบริการต่างๆ โดยมีวิธีการจัดเก็บข้อมูลดังนี้ หน่วยงานจัดเก็บข้อมูลเอง จากระบบประเมินความพึงพอใจ Smilebox หน่วยงานจัดเก็บข้อมูลเองจากเว็บไซต์ c1app.pea.co.th โดยจะแสดงผลความต้องการของผู้รับบริการในระบบเว็บไซต์ geccia.pea.co.th มีการจัดเก็บข้อมูลโดย Third Party โดยใช้ขนาดของกลุ่มตัวอย่างที่มีขนาดความคลาดเคลื่อนเท่ากับ 2.33% สรุปผลความพึงพอใจของประชาชน จากการหาค่าเฉลี่ยทุกช่องทาง จากการสำรวจในรอบ 1 ปีที่ผ่านมา คือ 4.99 หรือร้อยละ 99.80 โดยปัจจุบันพบว่ามีการใช้บริการงานผ่านช่องทางออนไลน์ 67.17% ของจำนวนผู้ใช้บริการทั้งหมด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาบ่อพลอย มุ่งเน้นพัฒนาการให้บริการ และประยุกต์การใช้เทคโนโลยีในการให้บริการตามสโลแกนที่ว่า Smart Energy for Better Life and Sustainability ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน